สร้างวันนี้ให้สำเร็จง่ายๆใน 3 วิธีนะคะ สวัสดีค่ะครูอ้อม Supatsorn มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาสั้นๆนะคะ ตอนเช้าๆเลยจะให้ในหัวข้อ สร้างวันนี้ให้สำเร็จง่ายๆใน 3 วิธีทำได้ยังไง เอาติดตัวไว้เลยนะคะ ใช้ได้สำหรับคำว่าวันนี้ในทุกๆวันค่ะ วันนี้ในที่นี้หมายถึงว่าในทุกๆวันตอนเช้าอะค่ะ มันจะใช้ได้ กับทุกๆคนและทุกๆวันค่ะ นั่นก็คือข้อที่1เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่1ก็คือหลังตื่นนอนตอนเช้าค่ะ ก่อนที่เราจะลุกจากเตียงนะคะ ให้เรากำหนดทิศทางเลยค่ะ ว่าวันนี้เราต้องการให้เรื่องไหนสำเร็จ เราอยากได้อะไรเรา คิดแล้วก็สั่งการได้เลยค่ะ ในวันนี้ว่าเราต้องการให้เรื่องไหนสำเร็จ ถ้าเราคิดถึงเรื่องไหนไว้ว่าให้มันสำเร็จนะคะ ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ จิตใต้สำนึกเราหลังตื่นนอนนะคะ เขา ยังสบายอยู่อ่ะ เขาก็จะล็อกเป้าว่า เขาจะล็อกเป้าโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ว่าให้เราเดินในทิศทางนั้น ต่อไป พอเราทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะคะ หลังตื่นนอน เราก็มาเขียน list ค่ะ สมมติว่าวันนี้เราต้องการให้เรื่องนั้นสำเร็จ เราก็เขียน list มาเลยค่ะ อาจจะเป็น7อย่างหรือ10อย่าง เราเขียน list ไว้เลยนะคะ พอเราเขียน list เสร็จ แล้วเราก็เดินตาม list นั้น to do list list รายวัน เราก็ทำตาม list ที่เรา list ไว้อะค่ะ เช่น รายการที่1เราทำแล้ว เมื่อเราทำเรื่องนี้สำเร็จในหัวข้อที่1เราจะรู้สึกดีว่า เฮ้ย สำเร็จแล้ว ข้อแรกสำเร็จไปแล้ว มันจะรู้สึก ตื่นเต้นแล้วมันจะรู้สึกดีกับตัวเราเอง ว่าเราทำข้อที่1สำเร็จ ก็เช็คเครื่องหมายถูก ถูกเพื่อให้เรารู้สึกว่า คนเรามันติดไงสมัยเรียน พอได้รับเครื่องหมายถูก เราจะรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจ รู้สึกว่าเราทำถูกต้อง แต่ถ้าเราทำเครื่องหมายกากบาท เครื่องหมายผิด เราจะไม่รู้สึกว่า มันสำเร็จไง เพราะฉะนั้นการติ๊กเครื่องหมายถูก มันจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วเรา สามารถทำข้อต่อไปได้ พอเราทำข้อต่อไปได้ เช่นวันนี้เรากำหนดว่าเราจะไปเจรจาในเรื่องนี้ เราต้องไปเจอใคร เราก็ list ไว้เลยว่าเราต้องไปพบใครบ้าง หรือวันนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะออกกล้อง เราจะไลฟ์สด เราก็กำหนดเวลาไว้เลย เราจะไลฟ์เวลาไหน เมื่อเรา list ไว้แล้ว มันจะเป็นการบังคับล็อกเป้าให้เราทำตามนั้น ทำเสร็จข้อที่1 ข้อที่2 ข้อที่3 ทำไปเรื่อยๆค่ะ ในแต่ละข้อเมื่อเราผ่านไปได้เนี่ย ใจโฟลว์มันจะมา แล้วมันจะดึงดูดสถานการณ์ให้เราสำเร็จในข้อต่อไป ข้อต่อไป ข้อต่อไปในทุกๆข้อ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเขียนเป้าอะไรไว้ จะทำให้เราสำเร็จได้ ครบหรือยังคะ ทีนี้ 3 ข้อที่ครูให้ในวันนี้ครูใช้ได้ผลมาแล้วนะคะ บางคนน่ะตื่นมารู้สึกโอ๊ยวันนี้ฉันต้องไปทำอะไรเยอะๆเยอะแยะมากมายรู้สึกวุ่นวายใจกังวลใจว่ามันจะสำเร็จไหมว่าวันนี้เราจะทำเรื่องนั้นสำเร็จไหมจะเจรจาเรื่องนั้นจะติดต่อเรื่องนี้ สำเร็จหรือเปล่า มันกังวลไงว้าวุ่นเพราะว่าเราไม่ได้เรียงไงเราไม่ได้เรียบเรียงในแต่ละหัวข้อมันจะทำให้เรา ยุ่งเหยิงสับสน แล้วก็วุ่นวายอยู่ในหัวของเราแต่ถ้าเรา list ออกมาแล้วเนี่ยเราก็เดินตาม list ได้เลยเดินแบบ flow สบายสบายพอข้อไหนทำได้ติ๊กถูกข้อไหนทำได้ติ๊กถูกอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา รู้สึกดีกับตัวเองแล้วมันจะดึงดูดสถานการณ์ดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็การสำเร็จในเรื่องอื่นๆตามมาอีกนะคะวันนี้ให้สั้นๆนะคะไว้พบกันใหม่ ไลฟ์ถัดไปหรือคลิปถัดไปนะคะที่ครูจะเอามาลงที่เพจครูอ้อม Supatsorn Business Expert นะคะ สวัสดีค่ะ